Feel เพื่อนก็ต้อง support งานก็ต้องทำ สาวๆแบล็คพิงค์ค่ะ เขาไปเอาแรงมาจากไหนนะคะเนี่ย กะแล้วว่าพอ Rosalia ค่ะขึ้นเวที น้องลิซ่าต้องตามไป support แน่ๆ แต่ก็ไม่คิดว่าเวลามันจะกระชั้นกันมากขนาดนี้นะคะ ในงานคอนเสิร์ตโคเชล่าวันนี้ค่ะ ก็มีโมเมนต์น่ารักเกิดขึ้น ก็ตั้งแต่ก่อนที่แบล็คพิงค์จะขึ้นเวทีแสดงแล้วนะ ก็เป็นเวทีของ Rosalia ค่ะ เขาจะแสดงก่อน Rosalia เนี่ยก็คือเคยนัดเจอกันกับน้องลิซ่าแล้วก็ออกไปเดินเล่นใน แอล เอ มาด้วยกันนะคะ วันนี้มีตารางที่จะแสดงคอนเสิร์ตก่อนที่แบล็คพิงค์จะขึ้นเวทีอะค่ะ น้องลิซ่าก็คือแบบว่าวิ่งดุกดิกนะไปหาเพื่อนนะไปดูคอนเสิร์ตเพื่อนอะไรแบบนี้ feel งานก็ต้องทำนะคะ เพื่อนก็ต้องดูแลนี่แหละค่ะความน่ารักของน้องลิซ่านะ แล้วก็แต่ละคนค่ะก็ joy ๆกันมากๆเนาะออกไปเต้นกันหน้าเวทีแบบว่าแบบสุดพลังอะ่ะ คือไม่มีการออมแรงกันเลยทีเดียวนะคะ พอถึงเวลาพวกเธอขึ้นเวทีบ้าง โอ้โห ไม่รู้ว่าไปเอาแรงมาจากไหนนะ ก็สามารถขึ้นแสดงเวทีได้อย่างเต็มที่อย่างที่เราเห็นกันไปนะคะ แล้วก็เห็นมีคุณซิมงค่ะที่เป็นเจ้าของแบรนด์ชักมูดก็มีการบินมาดูคอนเสิร์ตของสาวๆแบล็คพิงค์ในงานโคเชล่าครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เห็นมีคนค่ะ เห็นคุณแม่ของน้องลิซ่าก็ตามไป support แล้วก็อยู่แถวๆนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ ก็รักใน energy ของสาวๆแบล็คพิงค์มากๆเลยนะคะ เพื่อนมาก็ support กันค่ะ ในคอนเสิร์ตพวกเธอก็ทำได้เต็มที่แล้วก็ทำได้ดีมากๆด้วยเหมือนกัน คอนเสิร์ตวันนี้สนุกมากๆเลยเนาะอ่ะแอดก็เอาโมเมนต์น่ารักน่ารักนะก่อนที่สาวๆแบล็คพิงค์จะขึ้นเวทีมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า